สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่1ถึง12 ประวัติความเป็นมา ปีพุทธศักราช 2545 ภายใต้การปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกกฎกระทรวง แบ่งส่วนราชการของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร มีผลบังคับใช้ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2545 ทำให้มีการปรับปรุงการแบ่งส่วนราชการของเขตเกษตรเศรษฐกิจ จากเดิม 24 เขต มาจัดตั้งเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต 1 ถึง 9 โดยแต่ละเขตมีฐานะเป็นกอง ต่อมามีการปรับปรุงการแบ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต เป็นการภายในใหม่ เพื่อให้การปฏิบัติงานของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต มีความคล่องตัว สอดรับกับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น จึงมีคำสั่ง 3 ฉบับ จัดตั้งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต 10 ถึง 12 ทำให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร มีจำนวนรวมทั้งสิ้น 12 เขต วิสัยทัศน์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่1ถึง12 เป็นองค์กรชี้นำการพัฒนาด้านเศรษฐกิจการเกษตรในระดับพื้นที่ พันธกิจของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่1ถึง12 1. ศึกษา วิเคราะห์ และจัดทำข้อมูลการเกษตร รวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศการเกษตร 2. ศึกษา วิเคราะห์ และรายงานผลการติดตาม ผลการประเมินความสำเร็จ และผลกระทบของการดำเนินงาน ตามมาตรการ แผนงาน และโครงการต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 3. ศึกษา วิเคราะห์ และวิจัยเศรษฐกิจการเกษตรที่สำคัญในระดับพื้นที่ 4. ศึกษา วิเคราะห์ความเชื่อมโยงสอดคล้องของแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตรในระดับพื้นที่ ให้สอดคล้องกับแผนทุกระดับ และให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนงาน ตามนโยบาย การจัดทำแผนงานโครงการ แก่หน่วยงานระดับพื้นที่ และ 5. ปฏิบัติงานร่วม หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ตามที่ได้รับมอบหมาย โครงสร้างการแบ่งส่วนบริหารราชการของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่1ถึง12 ประกอบไปด้วย 3 ส่วน 1 ฝ่ายดังนี้ 1. ส่วนสารสนเทศการเกษตร 2. ส่วนวิจัยและประเมินผล 3. ส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตร และ 4. ฝ่ายบริหารทั่วไป
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้มีคำสั่งที่ 49/2563 ลงวันที่ 21 มกราคม 2565 เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1-12 โดยคณะกรรมการบริหารงานสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ปัจจุบันประกอบด้วย เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทั้ง 3 ท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา นายประเสริฐศักดิ์แสงศรัทธา ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 2 ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการบริหารงานสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1-12 ต่อมาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้มีคำสั่งที่ 262/2565 ลงวันที่ 31 มีนา 2565 เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานพัฒนางานสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1-12 โดยได้แต่งตั้งให้นายธวัชชัยเดชาเชษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1 ประธานคณะทำงานพัฒนางานด้านนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร นางอังคณาพุทธศรีผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะทำงานพัฒนางานด้านวิจัยเศรษฐกิจการเกษตรและติดตามประเมินผล นายนิกรแสงเกตผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 8 ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะทำงานพัฒนางานด้านสารสนเทศการเกษตร และนางศศิยาปานตั้นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะทำงานพัฒนางานด้านบริหารองค์กร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1-12 ได้รับงบประมาณในปีงบประมาณ 2565 จำนวน 51,315,033 ล้านบาท มีผลการเบิกจ่ายร้อยละ 99.46 ด้านปัญหาและอุปสรรค โดยมีปัญหาด้านข้อจำกัดในการใช้จ่ายงบรายจ่ายอื่นในกิจกรรมที่ไม่ได้กำหนดไว้ จึงเสนอเจ้าของโครงการในการเพิ่มกิจกรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน
ผลการดำเนินงานด้านบริหารองค์กรในปี 2565 1. ติดตามการรายงานด้านบริหารองค์กร 2. ติดตามการจัดทำสินทรัพย์และจัดจำหน่ายครุภัณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ 3. เสนอปรับโครงสร้างอัตรากำลังของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1-12 เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างขวัญกำลังใจ สำหรับในปีงบประมาณ 2565 ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1-12 ได้ร่วมหารือกับนางสาวพัชชาผ่องใส ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล และส่วนการเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขานุการกรม เพื่อนำข้อคิดเห็นจากการประชุมผู้บริหาร ในประเด็นการจัดสรรอัตรากำลัง และชื่อตำแหน่งที่เป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าของบุคลากร โดยมีข้อเสนอ ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ควรมีชื่อตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุ 2. ส่วนสารสนเทศการเกษตร ทุกสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1-12 ควรมีตำแหน่งนักวิชาการแผนที่ภาพถ่าย และตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ เพื่อสนับสนุนงานด้านสารสนเทศการเกษตร 3. สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 12 ส่วนสารสนเทศการเกษตร ควรมีตำแหน่งนักวิชาการสถิติ และส่วนวิจัยและประเมินผล ควรมีตำแหน่งเศรษฐกร 4. ตำแหน่งผู้อำนวยการส่วน ส่วนมากมีความคิดเห็นว่า ควรเป็นชื่อตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน เนื่องจากทุกส่วนจะสามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนหน้างานในระดับผู้อำนวยการส่วน และ 5. ด้านของลูกส่วนเห็นสอดคล้องกับโครงสร้างหลักในประกาศกฎกระทรวง คือ ควรมีชื่อตำแหน่งตรงตามภารกิจของส่วน คือ ส่วนสารสนเทศการเกษตร ควรมีตำแหน่งนักวิชาการสถิติ และเจ้าพนักงานสถิติ ส่วนวิจัยและประเมินผล ควรมีตำแหน่งเศรษฐกร ส่วนแผนพัฒนาเขตเกษตรเศรษฐกิจ ควรมีตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
ผลการปฏิบัติงานด้านสารสนเทศการเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2565 สศท 1-12 ผลการดำเนินงานตามกิจกรรมปีงบประมาณ 2565 ส่วนสารสนเทศการเกษตร สศท 1-12 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 21.42 ล้านบาท ประกอบด้วยงานสำรวจข้อมูล 15.09 ล้านบาท จัดทำสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการสินค้าเกษตรระดับจังหวัด 512,500 บาท จัดอบรมสกอ 5.82 ล้านบาท มีการใช้จ่ายไปแล้วรวม 16.33 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 83.78 ด้านงานสำรวจ ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 79.60 ประกอบด้วยดังนี้ ปริมาณการผลิต 20 สินค้า ต้นทุนการผลิต 4 สินค้า ครอปคัตติ้งข้าวนาปรังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รวมรุ่น 630 หมู่บ้าน ภาวะการค่าจ้างและปัจจัยการผลิตพืช ปศุสัตว์ ประมง 2,466 ตัวอย่าง โซซิโอ 2,100 ครัวเรือน ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม 6 สินค้า นับทลายปาล์มและวางบัญชีฟาร์มปาล์มน้ำมัน 90 แปลง รายงานราคาและภาวะการ 882 สกอ ข้อมูลเอกภาพ จัดประชุมระดับจังหวัด 76 จังหวัด ประชุมระดับภาค 6 ภาค จำนวน 17 สินค้า จัดประชุมผ่านระบบซูม การจัดทำสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการสินค้าระดับจังหวัด จำนวน 352 สินค้า โครงการพัฒนาศักยภาพสกอ เพื่อขับเคลื่อนสพก ภายใต้ภารกิจสสก จัดอบรมสสทละ 1 ครั้ง รวม 12 ครั้ง ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2565 มีดังนี้ 1. งบประมาณที่ได้รับโอนไม่สอดคล้องกับแผนการสำรวจ ส่งผลกระทบต่อแผนการลงสำรวจภาคสนาม และแผนการดำเนินงานในขั้นถัดไป 2. โครงการสารสนเทศระดับจังหวัด งบประมาณจัดสรรไม่เพียงพอในการลงพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล จึงมีการนำข้อมูลทุติยภูมิเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล
ด้านงานวิจัยและประเมินผล ผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1 ถึง 12 งานด้านวิจัย เป็นงานภายใต้ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ประกอบด้วย 1. งานวิจัยบูรณาการ ผลการดำเนินงานร้อยละ 80.59 2. งานวิจัยเชิงพื้นที่ ผลการดำเนินงานร้อยละ 87.25 งานด้านติดตามและประเมินผล โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ผลการดำเนินงานร้อยละ 100 โครงการพระราชดำริ จำนวน 8 โครงการ ผลการดำเนินงานร้อยละ 87.50 นอกจากนี้ยังมีโครงการติดตามประเมินผลอื่น ๆ อีก 12 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการนำร่องการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรทดแทนแรงงานเกษตร 2. โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด และ 3. โครงการ FTA จำนวน 10 โครงการ โดยในส่วนของโครงการที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ สศท.1 ถึง 12 มีแผนในการดำเนินการให้แล้วเสร็จตามเป้าหมาย ทั้งผลการดำเนินงานและผลการเบิกจ่ายงบประมาณ
ปัญหาของการดำเนินงานด้านวิจัยและประเมินผล พบว่างบประมาณในการจัดทำงานวิจัยเชิงพื้นที่ต้องเจียดจ่ายจากงบดำเนินงานของเขต ซึ่งส่งผลกระทบต่องบประมาณในการบริหารจัดการอื่นๆ จึงแก้ไขปัญหาโดยการจัดทำข้อเสนอโครงการวิจัยเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณเป็นการเฉพาะ และปัญหาช่วงเวลาของการโอนงบประมาณจากส่วนกลางไม่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานของเขต โดยเฉพาะงานด้านการติดตามประเมินผล เพราะถูกกำหนดด้วยระยะเวลาการส่งงานจากเจ้าภาพหลัก
ผลการดำเนินงานด้านนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร 1. โครงการติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์แนวโน้มภาคเกษตร กิจกรรมที่ 1 ดำเนินการได้ร้อยละ 90 โดยจัดทำรายงานรายไตรมาสและแนวโน้มปี 2565 นำเสนอผลในเวทีระดับจังหวัดครบทุกจังหวัด กิจกรรมที่ 2 การขับเคลื่อนติดตามแผนพัฒนาการเกษตรและแผนยุทธศาสตร์ ดำเนินการได้ร้อยละ 96.25 โดยจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับกลุ่มจังหวัด ระยะ 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จำนวน 12 กลุ่มจังหวัด 2. โครงการบริหารจัดการเขตเกษตรเศรษฐกิจสำหรับสินค้าเกษตรที่สำคัญ ดำเนินการได้ร้อยละ 100 โดยจัดทำมาตรการจูงใจสินค้าสับปะรดและมันสำปะหลัง ร่วมกับกนผ.พร้อมจับพิกัดโรงงานเพื่อจัดทำแผนที่ 3. โครงการจัดการฐานข้อมูลด้านการเกษตร กิจกรรมจัดทำแนวทางการพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ดำเนินการได้ร้อยละ 92.08 จัดทำแนวทางการพัฒนาจำนวน 12 สินค้า และงานด้านการประสานแผน เข้าร่วมประชุมให้ข้อคิดเห็น เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนางานด้านการเกษตรและสหกรณ์ โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน กิจกรรมขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ในระดับพื้นที่ ดำเนินการได้ร้อยละ 91.67 ผลการใช้จ่ายงบประมาณ ข้อมูล ณ วันที่ 5 กันยายน 2565 ใช้งบประมาณแล้ว 5,742,967 บาท คิดเป็นร้อยละ 90.30
ปัญหาของการดำเนินงานด้านแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตร ได้รับผลกระทบจากค่าน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง ส่งผลต่อการปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยงานประชุมสามารถแก้ปัญหาโดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประชุมผ่านระบบออนไลน์แทน และใช้การประสานงานและสอบถามข้อมูลผ่านโทรศัพท์สื่อออนไลน์สำหรับงานชิ้นอื่นๆ
ผลงานเด่นด้านสารสนเทศการเกษตร สศท 1-12 จัดทำสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการสินค้าเกษตรระดับจังหวัด ทำให้จังหวัดมีข้อมูลที่ทันสมัย ใช้ในการวางแผนส่งเสริมพัฒนาสินค้าเกษตร รวม 352 สินค้า ดังนี้ จัดทำปฏิทินพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ 152 สินค้า จัดทำข้อมูลพยากรณ์สินค้าเกษตร 152 สินค้า และจัดทำต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญ จำนวน 48 สินค้า จัดอบรมสกอ.เพื่อพัฒนาศักยภาพสกอ.เพื่อขับเคลื่อนสพก.ภายใต้ภารกิจสสก.มีสกอ.เข้าร่วม 659 คน
ผลงานเด่น ด้านวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร สศท 1 ถึง 12 ได้ร่วมบูรณาการกับสำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร ในการดำเนินการศึกษาวิจัย โครงการศึกษาพัฒนานวัตกรรมสู่การพัฒนาการเกษตร โดยทำการศึกษาเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพเชิงเทคนิคและการเปลี่ยนแปลงผลิตภาพจากการใช้นวัตกรรมเพื่อการเกษตร เพื่อให้ได้แนวทางการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในการใช้นวัตกรรมเพื่อการเกษตร ผลงานเด่นด้านงานติดตามประเมินผล สท 1 ถึง 12 ได้ร่วมกับศูนย์ประเมินผลในการติดตามและประเมินผลโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด รวมทั้งการติดตามประเมินผลโครงการพระราชดำริ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ และนำเสนอรายงานผลการติดตามโครงการต่อหน่วยงาน คณะกรรมการ คณะอนุกรรมการในระดับจังหวัด ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ผลงานเด่นด้านนโยบายและแผน ได้แก่ 1. การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์กลุ่มจังหวัดระยะ 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 จำนวน 12 กลุ่มจังหวัด ดำเนินการจัดประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ เพื่อร่วมกันจัดทำแผนแบบมีส่วนร่วม จึงเกิดการยอมรับและนำแผนไปใช้ประโยชน์ 2. การศึกษาแนวทางพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยจัดประชุมระดมความคิดเห็น เพื่อจัดทำแนวทางการพัฒนารายสินค้า จำนวน 12 สินค้า นำเสนอเป็นภาพรวมระดับประเทศ และนำเข้าระบบศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติต่อไป สำหรับในระดับพื้นที่ ผลักดันให้มีการนำเสนอผลการศึกษาในเวทีระดับจังหวัด